สตูดิโอพีทภูมิใจเสนอ อ๊อดตกกะแป๋ง เดอะมูฟวี่
อยู่บนโลก
ให้เสียงภาษาไทยโดย Power Young Team
สวัสดีค่ะ แปงค่ะ <laughs> นางเอกของเรื่องวันนี้ค่ะ สวยเลิศแต่ไม่เชิดหยิ่งนะคะ แปงอดีตพยาบาลสาว ปัจจุบันผันตัวมาทำอาชีพอิสระ อาร์ตตัวแม่ รู้จักกันดีในหมู่เพื่อนฝูง ปากร้าย แต่ใจดี รักใครรักจริงเลยล่ะค่ะ
ฉันจะอ่อนใครหันมองไปฉันก็เจอเธออยู่แค่คนเดียวก็เลยอยากชวนเธอมารักกัน
ถึงคราวพระเอกบ้างแล้วครับ ผมนั่นเหรอครับ <laughs> หนุ่มวิศวะรูปงาม เป็นที่หมายปองของสาวๆนะครับ <laughs> มุกนะครับ <laughs> ตอนนี้เหรอครับ ผมเป็นหนุ่มกรมทางหลวง เอ้ยกรมทางหลวงครับ ที่สำนัก3ครับ ว่างๆก็แวะมาเยี่ยมกันได้นะครับ อุ้ยลืมไป ผมชื่อออสครับ
ฉันเป็นสิ่งที่เธอเห็นมันอาจไม่ชัดเจนว่าตัวฉันต้องการอะไร
หลายคนคงอยากรู้แล้วสิครับว่าเราสองคนเนี่ยรู้จักกันได้ยังไง เรื่องของเรื่องเนี่ยครับ แปงนางเอกของเรื่องครับ เขาแวะมาพักอาศัยกับเพื่อนที่แฟลต และบังเอิญก็เป็นที่เดียวกันกับที่ผมอยู่ พระเอกของเรื่องนะครับ ด้วยความหล่อเหลาเอาการของผม ซึ่งผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับ ทำให้เป็นที่สะดุดตาของนางเอกของผม <laughs> ไม่เลย
ยังหยุดและห้ามใจ
ไม่ใช่อย่างที่โม้ครับ ตอนแรกเนี่ยเขาหมั่นไส้ผมจะตาย
อุ๊ย ของหล่น ตามสไตล์มุกหนังไทยย้อนยุค ต้องทำสวยเข้าไว้
คนที่ฉันเฝ้ารอ เธอไม่ใช่คนที่
อีตาบ้า หญิงสาวบอบบางล้มทั้งคน ไม่รู้จักช่วยเหลือเลย
ใกล้กัน ไม่รู้จะทำยังไง มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา
แว่วๆเหมือนใครนินทาว่า อ่ะของหล่นทองเฮ้ยไม่ใช่ลิปสติกว้าหล่นทั้งทีไม่ใช่ทองลิปสติกจะเก็บเอาไว้ใช้เอง มันก็เป็นลิปมันซะงั้นนี่ถ้าเป็นสีแดงเก็บไว้ใช้เองแน่ๆ <laughs> เอาไว้ไปคืนก็แล้วกัน
ได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็
แม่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 สถานที่เหมือนนัดกันไว้ ใช่แวบใช่แวบทำไรกัน แค่นี้ก็ได้เกิดแล้ว ไปละ สวยค่ะ
หัวหน้าผมเองครับ แล้วดวงชะตาก็พานพบประสบรักเหมือนฟ้าสั่งนรกส่งให้แป๋งได้เจอผมตลอดอาจเป็นเพราะความหล่อของผมที่ดึงดูดประมาณว่า
คุณแม่ขอร้อง
เอ้าเข้าข้างตัวเองบ้าเต็มขั้นแล้วเรา <laughs> จากวันนั้นเราสองคนก็ได้รู้จักกัน เรียนรู้กัน ปกป้อง ดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกัน
ฉันเดินมาคนเดียว รู้สึกเหมือนจะเจอผู้ร้าย
มาแล้วครับผู้ร้ายผมผู้ร้ายครับ <laughs> ผมผู้ร้ายเฮ้ยน้องสาวชื่ออะไรจ๊ะขอเบอร์โทรพี่ไหมหรือว่าอยากจะได้พี่ไปเลี้ยงไหมจ๊ะ
เนียนมากไปมั้ง จะปล่อยไป
หลีกไป หลบรัศมีความหล่อของผมไปเลยมีอะไรเคลียร์กับณเดชน์
<laughs> นรกจะเคลียร์กับณเดชน์เองบังอาจมาขวางทางผู้ร้าย <laughs> มึงไม่รู้ใช่ไหมว่ากูลูกใคร เพราะกูเองก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นลูกใคร
แม่ พูดกวนอย่างนี้เดี๋ยวจะหาว่าณเดชน์ไม่เตือน <laughs> หลายตีนเลยโอ้ตายแน่ตู ตีนชุมนุม
ใครเตือนใครกันแน่ฮะเฮ้ยพวกเราจัดยำตีนให้มันเลยให้พวกเกียวซ่ามันรู้ซะบ้างหล่อนักเหรอหลอกนักเหรอฮะณเดชน์นี่ โอ้ยโอ้ย
ไป
เรื่องนี้ถึงครูอังคณาแน่
ถ้ารอจนบัดนั้น จะมัวละลา
แป๋งคือผู้หญิงที่ผมรอคอยทุกครั้งที่ผมได้เจอผมจะบอกตัวเองเสมอว่านั่นแหละคือแม่ของลูกของผมในอนาคต ลูกผมป๊าป๊าเอ้ยลูกผมเกิดมาแล้วแก่เลยโอ
ที่สวยเกิน
้ย นานวันเข้า ความรู้สึกของทั้งสองที่มีต่อกันก็เปลี่ยนไป ทุกวันนี้ต่างฝ่ายต่างคอยดูแลซึ่งกันและกันตลอดมา จวบจนทุกวันนี้และจะตลอดไปจนแก่เฒ่า
บอกฉันสักคำว่าเธอทำได้อย่างไรเพราะฉันรู้สึกดีทุกครั้งที่อยู่กับเธอที่จริงนับตั้งแต่ที่เรานั้นรักเธอไม่คิดว่าจะรักได้มากมาย เธอรู้วิธีดูแลคนที่ห่วงใย จนฉันแปลกใจความรู้สึกที่ฉันมีเคยรักมากเท่าไร ก็ยังรักได้อีกไม่รู้ว่าเป็นได้อย่างไรตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ
ตอนแรกนะคะอย่าโกรธนะพี่ออส ที่จะพูดว่าน้องรู้สึกเฉยๆกับพี่มาก ตอนคบกันใหม่ๆนะ น้องไม่คิดว่าจะคบกับใครในตอนนั้นที่รู้จักพี่ คือมันอยากทำแต่งานแต่มันก็อาจจะเป็นพรหมลิขิต ที่ทำให้ได้มาเจอกับพี่ ทั้งที่ไม่คิดว่าจะได้เข้าไปอยู่ในสถานที่ตรงนั้นนะคะก็คือบ้านพักที่สำนักทางหลวงตอนนั้น น้องกลับมาจากกรุงเทพใหม่ๆเพื่อนก็ชวนให้มาพักที่สำนักทางหลวง มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราได้พบกัน พี่เป็นคนพูดน้อยสุภาพแล้วก็ที่สำคัญดูเป็นคนใจดี น้องก็เริ่มจากศูนย์ความรักของน้องมันเริ่มจากศูนย์แล้วก็ค่อยๆก่อตัวขึ้น ก็ความดีแล้วของพี่นั่นแหละที่ทำให้น้องใจอ่อน พี่ทำให้เห็น ถึงความจริงใจแล้วก็ความรักในตัวน้อง เวลาทะเลาะกันทุกครั้งส่วนมากน้องจะเป็นคนเริ่ม
Another aeroplane, another sunny place.
ท้ายนี้นะ น้องอยากจะบอกว่าทุกๆอย่างที่พี่ทำให้เนี่ย น้องอยากขอบคุณ
Let me go home.
ขอบคุณพี่จริงๆแล้วก็อยากให้พี่เนี่ยยังคงการเป็นที่ เป็นคนเดิมอย่างนี้เรื่อยๆไปนะทุกอย่างที่น้องทำให้พี่เสียใจ น้องเป็นคนโผงผาง <laughs> พูดเสียงดังเนี่ยแรกๆพี่ก็คงงงอ่ะ คงจะตกใจแต่หลังๆน่าจะรับได้แล้วนะ บางทีก็พูดมาก ขี้บ่นเนี่ยพี่ก็รับได้ พี่ยอมรับในการเป็นของน้องได้ น้องก็อยากขอบคุณ แล้วก็อยากให้พี่อภัยให้น้องในสิ่งที่ผ่านมาที่ทำให้พี่เสียใจ แล้วก็ให้รักน้องแบบนี้ไปตลอดนะจ๊ะ แค่นี้แหละ
This was not your dream, but you always believed in me. Another winter day has come and gone away in either Paris or Rome, and I wanna go home. Let me go home. And I'm surrounded by a million people. I still feel alone. Let me go home. Oh, I miss you, you know. Let me go home. I've had my run, baby, I'm done. I gotta go home. Let me go home. It'll all be alright. I'll be home tonight. I'm coming back home.
สวัสดีครับทุกท่าน ผมมีความยินดีที่ได้มากล่าวอวยพรคู่บ่าวสาวของผู้บ่าวอ๊อดกับน้องแปงก่อนอื่นต้องขอโทษทุกท่านครับ ที่ไม่ได้มาร่วมงานเป็นสักขีพยาน พอดีว่าติดภาระทางบ้าน เมียใช้ให้ซักผ้า ถูบ้าน ล้างจาน ล้างรถ มันเป็นงานประจำที่ผมต้องทำมีเมียแล้วมันก็เป็นอย่างนี้แหละครับ เหมือนแขกหลายๆคนในที่นี้ ไม่ต้องทำหน้าเหมือนไม่เคยทำครับผู้บ่าวอ๊อดแต่งงานแล้วให้อยู่ในโอวาทนะ จะได้เป็นเด็กดีที่น่ารักของน้องแปงจะบอกสูตรอะไรให้อย่าง การอยู่ในอุ้งมือเมีย ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่าเสียหายอะไรมากนัก ใครๆที่ประสบความสำเร็จเขาก็เป็นกัน ขอโทษนะที่โฟนอินเข้ามา ก็เห็นเขากำลังนิยมกัน ท้ายสุดสุดท้าย ก็ขออวยพรให้ผู้บ่าวอ๊อดและน้องแป๋ง มีแต่ความสุข ชั่วฟ้าดินสลาย ก็ขอให้ทุกคนที่มาร่วมงานเป็นสักขีพยานเหตุการณ์ในวันนี้ ม่วน ซืน โฮ แซวทวนทวนหน้ากันทุกคนเด้อพี่น้องเด้อสำบายดี
Thank you.